ผู้ชมคะตอนนี้นะคะฝนตกนะคะ เครื่องยังเอาขึ้นไม่ได้ ดูนะคะ ฝนตก เครื่องยังขึ้นไม่ได้ ก็รออีกสักระยะ เพราะว่าอันนี้ มัน คอยมาประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ นะคะ หลับไปตื่นหนึ่งแล้วเครื่องยังไม่ขึ้นเลย เพราะว่าฝนตกนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเลทกี่ชั่วโมงนะคะ มาดูกันค่ะ ดูผู้โดยสารท่านอื่นก็เริ่ม เบื่อเบื่อแล้วนะคะดูเริ่มท่านั่งเริ่มนั่งชันเข่าแล้วนะคะ ดูนะคะฝนตก ฝนตก ฝนตกพื้นแฉะเป็นน้ำเลยเจิงนอง เดินทางช่วงหน้าฝนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าเดินทางบนโดยสาร เครื่องบินหน้าฝนก็ต้องทำใจแบบนี้ค่ะ รอค่ะ รอค่ะง่วงด้วย เพราะตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเราจะออก 5:45 อันนี้ตีหนึ่งกี่นาที
เที่ยงคืน39
อ๋อเราเลทมาได้ประมาณยังไม่ถึงชั่วโมงเราเลทมาได้ ตอนนี้เที่ยงคืน
ถึงหรอ
49เที่ยงคืน50
มันก็ดี
แต่เราต้องขึ้นเที่ยงคืน 5 ทุ่มเครื่องเรามีกำหนดออกก็คือ 5:45 อีกอึดใจหนึ่งก็น่าจะขึ้นแล้วไม่เกิน น่าจะไม่เกินตีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็ถึงค่ะ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะคะ เพราะว่าทางสายการบินจะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักค่ะ